หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังอยู่ในงานโอทอปภูมิภาคอยู่นะ ตามคำเรียกร้อง เอาช่วงเวลานาทีทองมาฝากนะ อันเนี้ยให้ดูสินค้าใกล้ๆเลยนะ เขามีของดีๆแบบเนี้ยเอามาจำหน่ายกันในช่วงนาทีทองนะ ก็เห็นบอกว่าตั้งแต่เที่ยงถึงเที่ยงครึ่งอะไรประมาณนั้นแหละ ช่วงกลางวันหนึ่งรอบและช่วงเย็นหนึ่งรอบ แต่พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะ ถ้าได้เห็นคลิปนี้พรุ่งนี้ให้รีบมาตอนเที่ยงครึ่งเลยนะ หรือจะมาสัก สิบเอ็ดโมงก็ยังดี เพื่อจะมีบางร้านเขาลดแลกแจกแถม เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายไง หลายๆร้านเขาก็อยากจะเอากลับบ้านให้น้อยที่สุด หรือบางร้านก็ไม่อยากจะเอากลับบ้านเลย สินค้าทุกตัวที่เขาเอามาขายในช่วงนาทีทองเนี่ยเป็นของดีทุกชิ้นทุกอันนะ ที่เขาเอามาลดเพราะว่าเขาอยากจะได้ยอดขายเพิ่ม ก็หมายถึงได้จำนวนชิ้นเพิ่ม กำไรอาจจะมีบ้างเล็กน้อย แต่ไม่ถึงกับมากมายอะไร เพราะบางอย่างนะเท่าที่ดูเขาลดเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้นเลย แต่ส่วนใหญ่ขั้นต่ำก็ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นแหละ มันจะมีสินค้าอยู่ประเภทหนึ่งนะที่เขามักจะไม่เอากลับไป เช่นผักผลไม้หรือสินค้าที่มีอายุการเก็บสั้นเนี่ยเขามักจะขายให้หมด ทำไมเขาต้องทำแบบนั้น ก็เพราะว่าไปงานหน้าเนี่ยเขาก็จะได้ผลิตใหม่เพื่อเอาไปขายใหม่ไง แต่มันไม่ได้เสียนะ เพราะว่ามันยังคงอยู่ได้อีก ห้าถึงเจ็ด วันนั่นแหละ แต่โดยหลักการค้าขายเนี่ยส่วนใหญ่ไปที่ใหม่เขาก็จะนำของใหม่เข้าไปขาย ของเพราะว่าจะได้เป็นสินค้าใหม่ๆ แล้วก็กะวันเวลาได้ถูกต้อง อย่างเช่นอาหารที่ปรุงสุกอ่ะ อย่างปลาต้มเค็ม หรือแม้แต่ปลาทอดไก่ทอดอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะลดราคาเป็นพิเศษช่วงที่จะปิดหรือว่าช่วงเลิกนี่แหละ หมายถึงว่าพรุ่งนี้ไม่มาแล้วเนี่ยเขาจะลดราคาเป็นพิเศษ เพราะว่าอะไรเขาจะได้ขายได้มากขึ้น แล้วก็ได้ยอดกลับไปบ้าน และที่สำคัญคือเอาเหลือกลับบ้านแบบเบาๆได้ แต่บอกก่อนนะก็เป็นสินค้าใหม่ทุกชนิดดีทุกชนิดนั่นแหละ เพราะว่าเขาขายอยู่เป็นประจำ แล้วก็ที่นำมาลดราคาเนี่ยเวลากลับบ้านมันจะได้เบาเท่านั้นเอง ก็บอกกันอีกครั้งหนึ่งนะโอทอปภูมิภาค ปีนี้เขาจัดที่อยุธยาข้างวัดพระราม ก็อยู่ตรงข้ามกับศาลหลักเมืองอะแหละ งานเขาเริ่มตั้งแต่ สิบโมงถึงสี่ทุ่ม สามทุ่มเขาก็เริ่มเก็บกันแล้วนะ เอา สิบโมงถึงสามทุ่มก็แล้วกัน งานเนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ด พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วแหละ ก็ลองมาเลือกซื้อเลือกหาสินค้า หรือของขวัญของฝากเก็บเอาไว้ได้นะ มาจากทั่วทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนั่นแหละ มาเจอกันได้นะ
ละออฟาร์ม